แม่นเธออยากให้ฉันไปตอนนี้มันก็ไปบ่ได้แล้วตอนนี้
แม่กินน้ำตาลก่อน แม่
แป๊บหนึ่งเติมน้ำตาลอยู่น้ำตาลตก
แม่เติมน้ำตาลก่อนน้ำตาลแม่ตก
มูเจ้าก็เว้าเล่นเว้าหัวน้ำข่อยได้ยังถามเจ้าข่อยหลายหาแนวมาเว้าน้ำข่อยแหน่ แนวหาแนวมาเว้าพื้นคนเร็วๆอย่าอย่าสิมาถามนั่นถามนี่หลายอันเที่ยก็ได้
บอกเป็นคนแค่แน่นะแม่
เออถาม ถามมันไม่ใช่ว่าถามไม่ได้แต่บางอย่างมันก็ไม่ใช่เนาะ มันเป็นคำถามที่มันบ่ควรถามบางเที่ยก็ได้ มาเด้อ น้ำตาลยังตกอยู่มื้อนี้ มื้อนี้แล้วน้ำตาลตกของแท้เลย
อุ้ยเบลแล้วแค่นี้จบแล้ว
เอา
เสร็จแป้ง
มาส่งกำลังใจ แม่ใจเย็น พี่แอนสวยมาก พี่แอนกินข้าวแล้วเออนี่ กินแล้วจ้า กินกับแกงข่าไก่ กับข้าวไรเบอรี่ พอผืนปลาไม่แม่เราไปหวานอยู่เขาคอ ฉันจะเป็นข่านเที่ยวซะ พี่ก็อยากไปอยู่แต่พี่ก็รู้สึกขี้เกียจเก็บกระเป๋า เชื่อไหมนี่พี่มางานสองวันพี่ได้กระเป๋ามาใบเดียวเป็นถุงผ้าด้วย กับกล่องเครื่องอาบน้ำแล้วก็กล่องครีมแค่นั้นหรอ นี่พี่มาสองวันเนี่ย กางเกงในกับเอ็นเสื้อผ้าเนี่ย standby ในกระเป๋าอยู่แล้วแล้วไม่เก็บ มาส่งกำลังใจ มีเวลาแม่กับอีหลี มันเป็น feel แบบว่า ถ้าอยู่บ้านเราไม่ออกไปไหนเลยขอบคุณพี่แก๊ป คันว่ามีแก๊ปแอนอดีไม่ได้กินเขา ซื้อทุกอย่างผ่านแก๊ปหมด เหมือนฉันอยู่เฮียนผู้เดียวอีหลี อยู่ว่าผู้เดียวดีเบิดมือ
เวลาไปใส่แม่ ฉีกกลับบ้านเหรอ
กลับบ้าน
หลักก็ปล่อยให้แม่อยู่ผู้เดียวเอา เราทำหน้าที่แบบบกพร่องนี่นี่
ฉันบ่เข้าเรียน
เราทำหน้าที่บกพร่องนะนี่
อรดีกะอยากนอนเนาะ <laughs> ขายเสื้อผ้าวันไหน ไม่รู้เลยอะ หยุดยี่สิบสี่ยี่สิบห้า กับนางเอกบาส คุยได้ ใช่ละ คุยได้คุยกันแน่บออยากเห็นบาสใหม่ มันเป็นอย่างนี้ทุกคน เรื่องราวชีวิตของคนเราเนาะ มันก็ มันก็บ่ได้จำเป็นต้องแบบ ต่อให้ไม่ได้ติดต่อคุยกันมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้แปลว่า ทะเลาะกันหรือว่าอะไรเด้ มันไม่ค่อยได้คุยหรอกนางก็อยากเลี้ยงลูก เฮาก็มีลูกของเฮาทางนี้เฮาก็มีงาน ไม่ค่อยได้คุยกัน ล่าสุดจำได้ก็คือเชิญมาขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่แต่ว่านางไม่ได้มาเพราะนางผ่าตา ผ่าตาด่วนนางก็ไม่ได้มา ก็ไม่ค่อยได้คุยกันเลย ปีหน้าพี่แอนไปสวีเดนค่ะ